สวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้ได้มาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าอยู่อั่นบ่อปลานี่ครับเนาะพู้นนะครับหญ้าเลี้ยงไปก็จะสีแห้งนะครับเนาะเราไปเรียกตัดเอาครับ ตัดเอาอันใดมันมันเขียวๆเราก็เลือกตัดเอาครับ มาตัดหญ้าแต่เช้าครับทุกคนครับ บรรยากาศครับแจ่มแซ่มครับแดดเย็นๆจักหน่อยหนาวๆเย็นๆครับ ตอนเช้าๆเนาะเที่ยงมาก็สิสิร้อนครับเนาะนี่ครับมานั่งอยู่รถอีแตนนี่มามาตัดหญ้าครับพู้นน่ะครับเหลียวเบิ่งสระครับสระเลี้ยงปลานะครับเนาะทุกคนครับ มาตัดหญ้าหาย่างเบิ่งครับ มาพักนี่พักเที่ยงครับทุกคนครับ พักเที่ยงครับ พักเที่ยงกินข้าวเนาะครับเนาะกินข้าวรอได้ตัดอีกครับ ตัดรอบสองครับ กินข้าวแล้วอ่าตัดมาแล้วครับ มาแล้วก็เอาหญ้าให้งัวแล้วครับ ให้ควายแล้วเนาะครับเนาะแล้วก็สิมาได้เติมน้ำครับ ทุกคนครับ เติมน้ำให้มันกินตอนกลางคืนเนาะครับเนาะเวลามันกินหญ้าแล้วมันก็สิได้กินน้ำเนาะครับเนาะสิได้กินน้ำเพราะว่างัวควายเวลาเรากินหญ้าแล้วมันสิหิวน้ำนะครับเนาะสิได้เอาน้ำให้มันกินนะครับเนาะน้ำให้มันกิน ทุกคนครับอืมนั่งอยู่เนี่ยครับ ทุกคนครับตะเว็นก็ค่ำค่อยแล้วครับเนาะบ่ายๆค่ำค่อยสิค่ำแล้วครับเนาะอ่าสี่ห้าสามสี่โมงเนาะครับเนาะทุกคนครับส่วนสิมาฮอดก็ได้ลงหญ้าลงหยังครับทุกคนอืมก็มาช่วงสุดท้ายแล้วก็มีแต่สิเอาน้ำให้มันกินเนาะครับเนาะเอาน้ำให้มันกินครับ บรรยากาศก็สิร้อนแหน่ครับ แต่ตอนเช้าก็สิเย็นเนาะครับเนาะอากาศจั่งซี้แหละครับ ฤดูหนาวสิเข้าแล้วครับเนาะเข้าฤดูหนาวแล้วล่ะครับ แต่มันบ้านเรามันก็สิหนาวช่วงเช้านิดหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะเอาอุณหภูมิมันสูงขึ้นจักหน่อยเนาะครับเนาะตอนบ่ายก็สิอั่นเย็นลง ตอนบ่ายก็ร้อนแหน่ค่ำมาแหน่ก็เย็นเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ยังแดดยังเปรี้ยงๆเนาะครับเนาะแดดก็สิร้อนร้อนแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะทุกคนครับอืมพู้นมันกินหญ้าอยู่ครับทุกคน เอาหญ้าให้แล้วก็